สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับวันนี้อยู่ที่โรงแรมที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ครับ ก็ ราคา 380,000 380,000นี่ก็ ประมาณเท่าไหร่500 บาทประมาณนั้นครับ ครับนี่เป็นด้านหลังห้องครับ ก็มีโต๊ะที่นั่ง นะฮะ มีตู้เย็น ข้าวของพวกขนมตรงนี้ก็เสียตังค์นะฮะ น้ำก็เสียตังค์ มีทีวี ก็มีตู้นะครับ เตียงใหญ่มากที่จริงห้องแบบนี้เนี่ย สังเกตตามจำนวนหมอนนะคนเวียดเขาจะนอน4 คน วิธีสังเกตอีกอย่างคือนี่ห้องน้ำนะครับ นี่ครับโรงแรมเวียดก็จะมีแปรงสีฟันให้ ยังไงก็ต้องมีนะครับแปรงสีฟัน4 ด้ามก็คือ4 คนนะครับ ครับก็เป็นตัวอย่างที่พักนะครับ คือที่พักในเวียดเนี่ยค่อนข้างจะถูก แล้วก็ คุณภาพโอเคนะฮะ ถึงข้างหน้าโรงแรมอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าข้างในเนี่ยก็ผมถือว่าโอเคใช้ได้นะถ้าเทียบกับหลายๆประเทศ ดังนั้นเนี่ยมาเวียดเนี่ยจริงๆเรื่องที่พักถ้าไม่ใช่เป็นเมืองเล็กๆจริงๆหรือว่า หน้าเทศกาลจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย สามารถมาเดินหาได้ครับมีตลอดฮะ ปฏิทินครับ แล้วก็เขาจะมีรูปมักจะมีรูปภาพเสมอนะครับ เวียด โอ้นี่เป็นภาพเขียนจริงๆด้วย มีชื่อศิลปินจริงๆนะ ไม่ใช่รูปปั๊มเป็นรูปวาดจริงๆด้วย ครับก็ทิ้งท้ายไปตรงนี้ครับ ห้องพักโรงแรมเวียดเป็นตัวอย่างไว้ดูสำหรับเผื่อใครวางแผน เดินทางไป เวียดนามนะครับไปติดต่อธุรกิจ ท่องเที่ยวอะไรก็ตาม นี่ครับอันนี้ เข้าของข้างในตรงนี้เก็บตังค์ทั้งหมดนะฮะ อ๋อเวียดนามก็จะมีนี่ด้วยนะครับคือ หลายโรงแรมเนี่ยก็จะมีนมให้ด้วย <laughs> แล้วก็เบียร์เป๊ปซี่ นี่มีน้ำ ก็คือเป็นเครื่องดื่มรังนกนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะเป็น ก็บอก รังนกแบบประหยัดนะฮะ ก็คือเป็นจริงเป็นพวกเห็ดอะไรพวกนั้นนะฮะ ครับโรงแรมเวียดนาม